สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ต้องพากเสียงใส่ นะครับผม มาเจาะ ท่อ ปูนนะครับผมทำเสาแก้วมังกรนะครับ วันที่ห้านะครับผมก็เลย มาทำ ตัวนี้นะครับผม
รู เจาะสี่รู ทำให้มันเป็น ทะลุกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอายางรถ มาใส่นะครับยางขอบสิบเจ็ดนะครับ เหลืออยู่ เจ็ดต้น นะครับอันนี้เจาะมาแล้ว ต้อง เอาขึ้นไปเจาะใหม่นะครับเพราะว่า คุณแม่คำสอนได้ฝังลงกบลงในดินแล้วครับ ก็ต้องขุดไปเจาะใหม่นะครับผมไม่มีไฟฟ้า ต้องเอาไปเจาะใหม่ เจาะ แล้วก็ เอามาใส่ทีละต้น แก้วมังกรสี ม่วงม่วง สีม่วงม่วง อันนี้เจาะมาแล้วก็ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ยางรถ มอไซค์ มาใส่นะครับ แบบนี้นะครับ เหล็กก็ต้องยาว เท่าๆกับ ยาง ขอบรถนี่นะครับยางรถยางในยางนอกรถนี่นะครับ มันก็ต้องเข้ากันเท่าเท่ากัน ประมาณนี้ นี่นะครับ
กดมือเดียวก็ไม่เข้านะครับผมต้องใช้สองมือ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ